วันนี้เอาถังไปไหนแล้วเนี่ย
เขาสั่งไปกินหน่อไม้
เก็บหน่อไม้กับใคร
หน่อไม้กับพระ กับย่า
บอ วันนี้ในเกฟจะไปช่วยย่าหาหน่อไม้นะครับ อันนี้ถังเอามาจากไหนล่ะนี่
ฮะ ก็แกซื้อมาจากตลาดนั้น
บอ เอาถังมาให้อาย่าด้วยบอเนี่ย
ตอนพ่อไม่อยู่ตอนพ่อไปทำงาน
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปช่วยถือถังอาย่านะ
มาวานนะ
เอาจักรยานไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไปเอาไปด้วย
นี่ครับผมอาย่าพาในเก็บไปหาขุดหน่อไม้
พระไปทางไหน
อาย่าก็ถือเสียมไปแล้วครับ ชีวิตบ้านๆก็แบบนี้แหละ นู่นกอไผ่นะครับผม
เอามาที่ไหน
โน่นต้นไม่ยกลกนู้น
ไปลงไปเลย
นี่ไม่ยกนี่
จักรยานก็ไปได้ทุกที่เลย แรงมากเลยจักรยานคันนี้นี่
ใช่ อันที่ปั่นมันก็ปั่นเร็ว
โอ้
ยาก็ไปแล้ว
เอ้ตรงนี้เลย
โอ้ยลอม
นี่ครับหน่อไม้เต็มเลยกำลังขึ้นเนี่ย
เพราะ ถ้าทำไม่อยู่แล้วเก็บก็เลยอยากจะแล้วบังคับมา
บนกอนะครับผม อยู่บนกอสูงนี่ครับเห็นไหมหน่อไม้ นี่หน่อไม้ครับผมบนกอ
แต่แม่ ตังมาคือแล้วแม่ก็ซื้อให้เก็บอีกสองไปเลย
นี่กำลังแตกหน่อนะครับผม
แตกหนอนเนื้อแน่แกะเนี่ย
หลายหน่อเลย
เขาบอกว่าให้ซักก่อน
ขึ้นสูงเลยนะครับนี่
โคนแล้วนี่จังบอกแล้วนี่
นี่นะย่า เก็บจอดจักรยานเอาถังออกแล้วช่วยถือย่าเร็ว
ยังไม่ว่าจะใส่ถังยังไม่มียอดเลย
ย่ากำลังหาหน่อไม้ ลงมา ช่วยย่าหาหน่อไม้แล้วจอดจักรยานไปตรงนั้นแหละ นี่ ย่าใช้เสียมสับเอาเลยนะครับผม ได้ไหม
ได้เก็บเถอะ
นู่นหล่นแล้ว
เก็บตรงไหน
กระเด็นมาแล้วครับนี่เอาเก็บนี่
ไหน
นี่
บะ
ย่าบ้านหน่อเล็กเนี่ยอร่อย
บะ
ใส่ไป
มาดู
เจอแล้วพระ
นี่ครับกอสูงเลยย่าขุดเลย ย่าจะสับหน่อไม้นะครับผม หน่อกำลังอร่อยนะย่าเนาะ
หอยมันกินอบแก้ว
หน่อนี้กำลังหวาน
ต้มจิ้มพริกโอ้ต้อย
ฮะ
เก็บ
ตรงไหนบ้าง
เจอไหมล่ะ
อู้เจอแล้วพระ
ไหน
นี่
เป็นอู
มาดูกอใหม่ดีกว่านะครับผมกอนี้มีแต่หน่อเล็กๆไหน
พระ หาได้ตกอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงน้ำ
มีแต่หน่อเล็กๆมาดูกอนี้ดีกว่ากอใหม่นี่ครับมีแต่หน่อเพิ่งขึ้นนะครับนี่
ถ่ายดอกไปพุ่มซอ
หน่อเล็กๆกำลังขึ้นกำลังแตก
ยังไม่พอสับนะครับเพิ่งแตก
นะครับผมเนี่ย ต้นถังไว้ข้างล่างเก็บลงก่อน
เนี่ยโอ้
สูงเลย
ให้ปลูกเลยนะพระ
เก็บลงก่อนเก็บ
อ๋อบ้องก็จะโผล่แสดงแค่นี้ก็จะโผล่เห็นตัวอะไร
เลย ฮะ
นี่แหละเดี๋ยวพ่อจะสับหน่อไม้กัน
พระตัดหน่อไม้ไปเลย
ได้ โอ้ยังอ่อนอยู่เลย
เอาแต่
สับไม่ถึง
ถ้าทางขึ้นคือทางขึ้นอย่าง
หน่อไม้บุก
เองนี่
นี้
ได้แล้ว
แก้แบบนี้อันนี้ เป็นดีๆนะ
นี่
แต่
ได้แล้วหน่อหนึ่ง หน่อใหญ่หน่อยนะครับนี่ เอาย่า ยาวเกิน
เอายอมบุกยอมจะดู
อ้าว นี่
ได้เลย
ไปถัง เก็บลงมาลูก ไป กอนี้ก็หมดแล้วนะครับผม
มันอ่อนแล้วเปล่า
เดี๋ยวเราไป
ไปในสวน
ดูกอใหม่
เก็บเรากระดอง
เยอะเยอะเก็บเยอะ
ไป
เดี๋ยวไปได้เขาก็
ไปดูหน่อไม้ข้างในหน่อยไป เข้าไปได้เลยจักรยานนี่ ไปขับเข้าไปเลย จักรยานนี่แรงจริงเลยครับผมในป่าก็ขับได้ นี่แหละชีวิตสวนบ้านๆนะครับ
หลุม
เนี่ยเก๊มาขี่จักรยานเล่นขี่ไปทั่วเลย
ก็จะ ที่ตกหลุม
โอ้ นี่กระชายอาย่านี่เห็นไหม
มันเดี๋ยว
งามเลยอาย่าปลูกกระชายไว้ เต็มเลยครับผมนี่สวนผักอาย่านี่กระชายเต็มเลยปลูกไว้กินเอง
ตาย กล้วยอะไรเต็ม
กล้วยด้วยครับนี่
จะไปยังไงอะพ่อ
นี่ รอบหน้ากลับมาก็ได้กินแล้วกล้วยน้ำว้า
มันบ้า
ปลูกแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ใช้ยาเลย
ไม่ใช่ยาสักนิดเลย
ไม่ได้ใช้ยาเลยบ่ยานี่ดูผัก
จะไปแล้วจ้า
อันนี้อะไรบวบเหรอยา
บวบเหลี่ยม
บัวเบียม
อ๋อนี่ครับดูยอดบวบเริ่มเลย
รัก
เอาพันธุ์มาจากไหนเก็บเม็ดไว้บอก
ไม่รัก ไม่รัก
เก็บเม็ดไว้
รัก
อ๋อยาเก็บเม็ดไว้เองนะครับปลูกเนี่ย
ไม่รัก รัก
โอ้
ไม่รัก
เม็ดเองครบ
นี่แหละผัก
ไม่รัก
งามเลย
รัก
เม็ดเองเก็บไว้เลยปลูก
ไม่รัก
ไปเราไปดูหน่อไม้กัน
ไม่รัก ดูหน่อยไหมนะ
ไปเก็บ ไผ่ของอาย่านี่
เดี๋ยวมันขึ้นย่ออันนั้น
อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่ที่ปลูกใช้เองนะครับ นี่เป็นไม้ไผ่ต่รง
ใช
ละเออไม้ไผ่ตรงไง
ต้นไผ่จะตรงมากเลย ปลูกเอาไว้ใช้งานนะครับ ตัวเนี้ย
ตีรั่ว
ไผ่รั่ววะ
มาตีรั่วจะตำระบอง
อ๋อยาไปเอาไว้ตีรั้วตีอะไรนะครับทำ
เวอะ รถตำระบองให้
ราวแขวนผ้าอะไรก็ได้ ไม้ไผ่ตัวนี้
ได้เลย โอเคยาย
นี่ครับนี่นี่นี่หญ้านี้ได้ไหมนี่หน่อไม้นี่
บอง ได้แล้ว
นี่เอาขุดอันนี้อันนึงนี่ เอาอย่าบอลนี่
นะเออไอหา
นี่ยาว่าได้หน่อนึงแล้ว เอา
เอาใส่ถังกันเลย
ใส่ถังเลยบ่
ใช่ใส่ถังเลย
เอาห้อยจักรยานไว้
หน้ามัวเกิน
นี่
หน้ามัวเกิน
นี่ย่า
เพราะแต่มันยา
อันนี้หักเลยไหมนี่อยู่ลึก
ก
หักบ่ไม่หักไปกระบึงแก
เอาสับเอง
ถูกแก
ใช้เสียมสับเอา
คะ
ครับ
สับอันนี้ยาวๆก็ได้
ยาวแล้ว
สับสูงๆก็ได้
ไข่ตรงของงามๆ
สับสูงๆไป
นี่
ฮะ แต่ตอนพ่อมาก็ว่าดีใจมากเลย
ก็
โอ
ดีใจมากเลยเอาใส่ตะกร้า
วะ
้ย
ไว้ ใส่ถังไว้
ตัวไหน
นี่ครับมีหลายหน่อเลย นี่เห็นไหม
นอนใน
นี่หน่อไม้เต็มเลยเห็นไหม
ฮะเดี๋ยวเก็บขอลองสับได้ไหม
เก็บยืนตรงนั้นแหละ
พ่อก็อยากสับ
อันนี้ยังสั้นเกินยัง ไม่ขุดนะครับ เรายังไม่เอาเราเอาแต่เนี่ย
ที่คุดเขาคือ
อันนี้ก็กำลังแตกขึ้นไปนี่เห็นไหม
นี่นะ เออกำลังที่แล้ว
บอกพ่อก็อยากตัดแล้วเพราะ
แต่ว่าอันนี้ย่าบอกว่าไม่ต้องตัดนะครับเขาโตแล้วให้เขาเป็นต้นไผ่ไปจะได้ใช้ประโยชน์
ไม่ต้องตัด มันซื้อ เอาไม้ มัน
ก็อยากตัดแล้ว
ไม่ใช่ผลประโยชน์อื่นได้เนี่ย
นี่เดี๋ยวพ่อจะตัดนี้ให้
ทำระบองคลับด้วยวะเนี่ย
อันนี้สูงหน่อยเนี่ย ไหนล่ะ
ที่เราคือยงคิด
จับเลย
และเราคือยงคิดไว้นะ ใครลองคือยง
เอาได้แล้ว
เจอไปคลอ
นี
เจอไปกอตอง่
พ่อ
อ้าวถือ
ทำไม พ่อไม่ให้กับสัตว์บ้า ของ
ถือถังด้วยลูกดูกอนู้นอีกไปกอหนึ่ง
นู่นพ่อเก็บ ก่อนนู้นตรงคอกวัวแล้วที่ปู่ทำ
มา
พ่อวัว
มี ไหม
พ่อ
น่าแก
ตอนนี้ไม่มี
คือบองทุ่งคือบองทุ่ง
นะอันนี้คือต้นไม้มีราคานะครับนี่
ต้นยง ต้นขยง
เป็นต้นพะยูง
ต้นขยง
ครับ
ต้นพยง
ย่าเรียกว่าต้นขยูง
ต้นพยงเหรอ
ภาษาสวยเขาจะเรียกว่าขยวงนะครับ
งวงสวย
ขยวง ถ้าภาษาไทยก็จะเรียกว่าพยูงนะครับ ต้นพยูงนะครับเนี่ย ปลูกไม่กี่ปีนะครับ เนี่ย เริ่มโตแล้วเริ่ม
ตู้
มีแก่นแล้วนะครับ เนี่ย
ตู้ตู้
ปลูกไว้อนาคตเนี่ย
ตู้
ราคาดีมากเลยนะครับ ผม
กำลัง
เป็นต้นที่เราปลูกเองอาย่าปลูกไว้เองนะครับ
ตู้ตู้ตู้
เนี่ย
เออ ตู้เนื้อตู้ตู้ระบองของตู้
นี่ดูใบเขา
อย่าไปโลตัสไป
ฝั่งนู้นก็มีหลายต้นนะครับผมนี่
ไป ไป
ไป
คือใบพยุงนะครับผมเห็นไหม
มันก็เลยแก่
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
นี่คือใบเขา
แสดงกันเจ้าเบิ่ง
เอา เม็ดมาจากป่านะครับ
เรียบ
แล้วก็มาปลูกไว้เวลาย่าไปหาเห็ดหาของป่าอะไรย่าก็จะเก็บเม็ดมาด้วยมาปลูก
เมียไม่ดี เมีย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 ไม่ดีเมียเมียเมีย
ไว้ที่บ้านเองย่าบอกว่าปลูกไว้ให้หลานๆนะครับ
เมียไม่ดีเมียเมีย
ให้ลูกๆหลานๆเนี่ย
มาหลานเอานอกเก็บเอาเฮ
ไม่มีเมียเมีย
อนาคตข้าง
เมียไม่
้ย
หน้า
ดีเมียเมียเมีย
ก็จะ
เมียไม่ดีเมียเมียเมีย
ไว้อย่างนี้นะครับ ให้ร่มรื่นบ้าน
เมียเมียเมีย
ต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์อยู่กับบ้านเนี่ยทำให้ร่มรื่นนะ
เมียเมียเมีย
ตู
ครับ
เมียไม่ดีลุงลมพายุ
เอาตู
นี่ต้นพยุงเหมือนกันกำลังปลูกเนี่ย
ลมพายุ ไข่มดแดงด้วยพอไข่มดแดง
แม่นกแกะ
นี่
ด้วยถ้ามีไข่มดแดงด้วยนะ
มีอะไรย่าเลี้ยงมดแดงไว้ แดงก็มีนี่ครับรังนกเห็นไหมแก้วเห็นไหม
บ่เห็น
นี่ครับ
ลังมดนั้น
ไปเรา
เข้าไป
ได้หน่อไม้แล้วแหละ
ได้ไหม
ไป
เอาของรู้ได้ไหมอ่ะ
มาเก็บทีไปก่อน
ไปปักน้อง ไปเดินก่อน
ไป
เดิน
ขี่ไปดู จักรยานไปได้ทุกที่เลยปั่นไป
แล้วเฮา
ไม่ใช่มือเสือป่ะ
มันเสือเนี่ยมันไม่เสือ
อันนี้ก็ต้นมันมือเสือนะครับย่าปลูกไว้เนี่ย
มันเสือ
นี่ขึ้นเต็มเลย
มันโอไทยแล้ว
เห็นไหมครับนี่ เป็นเถาขึ้น
โอไทยแล้ว
ประมาณช่วง กุมภามกรากุมภาก็จะขุดกินได้แล้วนะครับ เนี่ย ช่วงที่ว่า เข้าสู่ฤดูแล้งเขาจะมีหัวนะครับ เนี่ย เป็นรูเป็นราวขึ้นนี่ เต็มเลยนะครับนี่ปลูกไว้ นี่ก็มีหลายต้นนะครับนี่มันมือเสือทั้งนั้นเลย นี่ให้ยาปลูกไว้ครับนี่ บอกออกเลยโลกบอกให้เหลือแต่ขาวๆนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ขอให้เสร็จลูก เดี๋ยวย่าจะแกงอร่อยๆให้กิน ย่าสับหน่อไม้แบบบานๆฝานเป็นชิ้นเล็กๆต้มจะได้จืดง่าย
บอกพระ ผักเป็นสิ่งเล็กๆบ่
ใช่
อันจะได้กินได้บ่
จะได้ต้มจืดง่ายแล้วก็กินอร่อยด้วย
บ่ถ้าเราเอาเยอะแล้วมันจะไม่อร่อยบ่
ใช่ชิ้นใหญ่จะไม่อร่อย
ต้องเอาชิ้นเล็กบ่
ใช่
ถ้าชิ้นเล็กมันอร่อยบ่
อร่อยแล้วเนาะ
พอมัน
นี่ก็กินได้ทั้งบ้านแล้วนะแม่เนาะ
ได้ทั้งบ้านทั้งหมด
ครับ ยาบอกว่ากินได้ทั้งบ้านแล้วแค่นี้ ก็ต้มไปก็แกงก็ใส่น้ำไปก็ได้เพิ่มเยอะอีกใส่เนื้อใส่อะไรเพิ่มไปอีกก็
ได้
อิ่มทั้งบ้านนะครับ
ทั้งบ้าน
ไปเลยไปเลยเจ้าไป
อยู่บ้านกับครอบครัวก็มีความสุขนะครับผมชีวิตบ้านๆก็แบบนี้แหละ อยู่ง่ายๆนะครับเรียบง่ายวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย